สวัสดีจ้า มื้อนี้กะอิ๋วกะสิพามาเก็บมะเขือเทศแล้วกะบักพริกเด้อจ้า บักพริกกับบักเขือเทศเด้อจ้า ที่อิ๋วเก็บไปคลิปที่แล้ว ตอนนี้กะพอเก็บอีกแล้วนะจ้า ทั้งบักพริกทั้งมะเขือเทศกะแดงเต็มต้นเลยจ้า เดี๋ยวอิ๋วสิพาไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเบิ่งเลยค่ะในสวน แล้วมื้อนี้อิ๋วก็สิมาตำบักต้องให้เบิ่งนำเด้อจ้า บักต้องแบบง่ายๆ แต่ว่าก็รับรองได้ว่าแซ่บจ้ะ อิ๋วซื้อบักต้องมาจากร้านไทยจ้ะ อันนี้เว้าค่อยๆ เพราะว่าลูกหลานนอนอยู่ใกล้ๆ เด้อค่ะ กลับมาใหม่ค่ะ บางหั้นนั่นเสียงเพิ่นไห้นิดนึง ตำต้องของอิ๋วเอง อิ๋วก็สิบ่ใส่อิหยังหลายเด้อค่ะ เพราะว่าอิ๋วก็ยังให้นมลูกอยู่ แล้วก็ปลาแดก ปกติแล้วปลาแดกกะเพิ่นก็สิเฮ็ดเครื่องมาครบแล้วเนาะจ้ะ มันก็สิแซ่บไปในโต บ้านเฮาอยู่ใกล้ๆ อยู่ท่ง ฟาดลงท่งโลดเนาะ อิ๋วก็สิสับเส้นนะจ้ะ อิ๋วสิฟ้าวเฮ็ดบัดหนึ่ง เพราะว่าลูกหลานนอน เพิ่นใกล้สิตื่นแล้วจ้ะ ย้านเพิ่นตื่น บักต้องมาจากเมืองไทย เพิ่นกะ สั่วเพิ่นสิมาฮอดเนาะจ้ะ หน่วยนี้อิ๋วซื้อมาเกือบ 100 โครนนะจ๊ะ แต่ก็อยากกินเนาะ บ้านพี่ชายอิ๋วเพิ่นอยู่หนองคาย เพิ่นมีต้นบักต้อง ต้นบักใหญ่จ้ะ คู่ปีเพิ่นนั่นพากันกินบ่หวาดบ่ไหว เพิ่นว่าบ่ต้องไปซื้อกินดอก ถ้ากลับมากินอยู่บ้าน สั่วสิได้กลับจ้ะ พอดีบ่ได้กิน อย่างที่อิ๋วบอกเด้อจ้ะ อิ๋วกะสิบ่ใส่อิหยังหลาย เพราะว่าอิ๋วยังให้นมลูกอยู่ อิ๋วกะสิบ่แซ่บบ่นัวคัก เฮ็ดกับข้าวลางเทื่อ เฮาบ่ต้องใส่อิหยังหลาย มันก็แซ่บแล้วจ้ะ บักพริกนี่เผ็ดเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นบักพริกของไทย อิ๋วไปซื้ออยู่ร้านของ Planteskole เพิ่นเอิ้น Planteskole ของฝรั่งเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกขายต้นไม้ ขายผัก ขายหยังจั่งซี้จ้ะ มา มะเขือเทศที่อิ๋วจะใช้อิ๋วล้างแล้วเด้อจ้ะ อิ๋ววางไว้ขอบๆ <laughs> เอาสีม่วงนำจักหน่อยเนาะค่ะ สีม่วง พริกอิ๋วยังบ่ทันแตกคักอยู่ แล้วก็บักถั่วใส่จักหน่อยเด้อจ้ะ อิ๋วย้านบักต้องบ่ส้ม อิ๋วเอาบักนาวลงมานำ อิ๋วสิตำบักต้องใส่บักนาวพร้อม มันจั่งหอมจ้ะ มันจั่งมาตัดกันกับปลาแดก นี่แหละจ้ะ อิ๋วสิฮาดปลาแดกก่อน เพราะว่าสิเอาบักนาวมาตัดกลิ่นเพิ่นน่ะจ้ะ บ่แซ่บก็ให้มันฮู้ไปจ้ะ ทัพพีหนึ่งจ้ะ โพดโพจ้ะ กะหน่อยเดียว หอมๆ กะบักนาวสวดเลย จักหน่อย แนมทางขวานี่ แนมเบิ่งลูกชายเด้อจ้ะ ว่าเพิ่นตื่นบ่ วันนี้กะบักต้องเลยจ้า บักต้องซั่วเลย บ่ต้องตำแฮง เพราะบักต้องมันสิเละจ้ะ สีเพิ่นอาจสิบ่งามเด้อค่ะ บักต้อง แต่ว่าอิ๋วว่าย้อนเพิ่นซ้ำอะจ้ะ เพิ่นมาไกล โอ้ย ตาแซ่บคือหยังนี่ อิ๋วบ่ซิมบ่ว่าติ กะสิซิมนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าอิ๋วว่าแซ่บแล้ว เพราะว่าปลาแดกแซ่บแหมจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ โพดโพเลยจ้ะ มื้อนี้อิ๋วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้า เดี๋ยวอิ๋วสิมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งใหม่ แล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า แล้วแม่กะ ตำบักต้องแล้วพอดีเลย แม่ตำบักต้องแล้วพอดีเลยครับ มาแล้วครับ ว่าสิเล่นบ่ลูก อิ๋วต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คนที่สำคัญที่สุด แล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆ ที่สุดเลยก็คืออ้ายหน่อยที่เพิ่นนั้นมาซอยสอน แล้วก็ซอยเฮ็ดคลิป แล้วก็ซอยแนะนำวิธีการเฮ็ดวิดีโอยูทูบ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ของอ้ายหน่อยเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามอิ๋วนำ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย ไฮไฮ